น้ำเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห มาโคตรไวเลย หลังจากที่พี่นนท์อัปเดตไปวันล่าสุดนะครับผม ดูดิ บูก้าก็งงนะครับผม ไม่เคยเจอ โอ้โห ดูข้างหน้าดิ อันนี้คือสภาพหน้าบ้านของพี่นนท์ เป็นทะเลย่อมๆแล้วตอนนี้ เหมือนจะมีความหวังนะครับผม 7-8 วันไม่ได้เจอแสงแดด ได้เจอแล้วโคตรฟินนะครับผม หยุดสักทีเถอะ แดดมาเยอะๆ เหมือนดีใจสุดๆ 7-8 วันไม่เจอนะครับผม นี่แสงมาแล้ว น้ำเข้ารองเท้าบูทอะ แล้วดูสภาพร้านน้องมิวนะ น้ำเข้านะครับผม โอ้โห น้ำมาโคตรไวเลย และนี่คือคูคลองหน้าบ้านนะครับผม ที่พี่นนท์อัปเดตไป ดูดิ ท่วมแล้วตอนนี้ และนี่คือด้านซ้าย ท่วมหมดแล้ว ถนน ต้นกล้วยต้นมะละกออยู่ริมคลองล้มหมดเลย เจอน้ำเซาะล้มระเนระนาดเลย ต้นเฟื่องฟ้าของพี่นนท์ก็ไม่น่าไหว ข้างบ้านเป็นทะเลย่อมๆแล้วทุกคน เนี่ยดูเสาหักเลยอะ เสาค้ำอะ นี่คือสภาพโดยรวมบ้านพี่นนท์ เรียบร้อยรอบๆ โอ้โห ทางอื่นจังหวัดไหนเป็นยังไงกันบ้างครับผม อันนี้ครั้งแรกเลยนะ ไม่เคยเจอเลย ไม่เคยท่วม แล้วมันท่วมนะครับผม ปีนี้หนักจริงๆ โอ้โห